แล้วก็อาจจะไม่ขาย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เธอตอนนางไม่มีหนวดเป็นอย่างนี้
ไม่ถ้าผม
อันนี้ตอนหนู17ป่ะ
ไม่ค่ะอันนี้นานแล้วอันนี้มันเรียนอยู่ที่อังกฤษอยู่เลย
เสร็จจากเรา
เที่ยงครึ่ง
ปี2561
เที่ยงเลย เดี๋ยวทำให้เสร็จภายในเที่ยงเลย
เนี่ย
น้องมาแล้ว
หมายถึงว่านัดเขาเที่ยงนะ
อุ๊ยเพื่อนนางมีแต่ฝรั่งหล่อหมดเลยเธอตอนที่นางอยู่อังกฤษ
2561
หอมอีกเนี่ยลูกลงมาแล้ว
อันนี้มีซิกแพคด้วยแม่ไม่เคยเจอ
อุ๊ยแล้วทำไมกระดาษทิชชู่เยอะอย่างนั้นนะเลส
แล้วทำไมใช้กระดาษทิชชู่เยอะเหรอ
จองของพี่แพท
หายใจไม่ออกเหรอเดี๋ยวล้างจมูกเลยคืนนี้
หายใจไม่ออกเหรอลูก
แต่วันเดี๋ยวคืนนี้ล้างจมูก นะ
มันมองของ
หนูไม่อยากเรียนอะไร ไม่ได้ <laughs> ทำไมอ่ะเรียนกับครูนี่แหละ
วันนี้ยากใช่ไหมครูเบน ถ้ายากเขาเป็นอย่างนี้
ร้องไห้เหรอ เขาท้อเขายาก
เป็นอย่างนี้ครูเบนกับแพทกับพีเป็นอย่างนี้คือ
เที่ยงเนาะ
ของพี่ถ้าพี่สอนหนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้
ยังไม่ทันอะไรน้ำตาไหลแล้วแล้วก็จะแบบโกรธละ
ไม่เคยเห็น
ไม่ได้ต้องเรียนกับครูเบนเนี่ยครูเบนใจดีที่สุดแล้ว
ครูเบนใจดีที่สุดแล้ว พ่อกับแม่ไม่ได้เลยเลสก็รู้ ไปทิ้งขยะนู่นๆถุงขยะเต๋า
คุยกับครูก่อนไปเอาไปทิ้งขยะไป
โอ้ทำไมอ่ะครูยากใช่ไหมแพทว่า
หมายถึงว่างานของเขายากเหรอครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือน
เขาจำไม่ได้
ใช่ค่ะใช่เขาแล้วเขาเครียดกลัวโดนดุค่ะกลัวโดนพ่อกับแม่ดุ
บอกพ่อกับแม่ไม่ดุอยู่แล้ว
หนูก็บอกไม่ดุอยู่แล้วแค่คะแนน
ใช่แค่
เป็นเรื่อง
ไม่ได้ดุอยู่แล้ว
กด
ทำไมอ่ะ
เหมือนช่วงนี้เขาอารมณ์ไม่ stable
ใช่ใช่
เป็นวันนั้นของเดือนเหรอ
ไม่
<laughs> กินสเต็กปะเนี่ย
เอาไหมมานี่มานี่มานี่ทำไมอย่าร้องไห้ทำไมมาเล่าให้แม่ฟังอ่ะ ขอสวัสดีคุณครูก่อน โอ้
สวัสดีค่ะไม่ด่า
อันไหนมาเล่า
สวัสดีค่ะ
มาขอกำลังใจไม่เอาไม่เอาอันนี้เข้าไม่ได้
กำลังใจ
ทำไมอ่ะมาเล่าให้แม่ฟังอ่ะ
จากใครเนาะ
ไหนพี่ๆฟังหน่อยเป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรอ่ะเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
ทำมันก็ยาก
อะไรนะ
ทำมันก็ยาก
ฮะ
คำมันยาก
คำมันยาว
คำมันยาวคำมันยาวหรือยากหรือยาว
ยาวหรือยาก
ยาก
คำมันยากคำมันยากไม่เหรอ
ยาก มัน stress อะเนาะเลสใช่ไหม
พอพ่อไปคุยกับคุณครูแล้ว
มัน stress ใช่ไหมมันเครียดใช่ไหม
พอพ่อไปคุยกับครูเอามากอดกอดกันทีนึงลูกมาโอโอแม่โอนะ มา โอ้อยากเล่นกับแม่อยากเล่นกับพ่อเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
แม่แล้วใครเคยบอกว่าให้เล่น
แม่บอกแล้วว่าไม่ให้เล่นแม่บอกแล้ว
แล้วใครให้เล่น
น้องไปขโมยมาหรอกแม่นั่งไลฟ์อยู่แม่ไม่เห็น
เนท
แม่แชร์ลิงแหละลูก
วันนี้คิดเกมกับพ่อให้แล้ว บนหลังเรียกชื่อ
มันยากรู้เลยพอครูบอกรู้เลยอาการนี้คือเป็นกับแม่เป็นตลอดที่แม่สอนแม่เลยเลือกที่จะไม่สอนเพราะว่า
เพราะหัวโล้นง่าย
เพราะหัวโล้นหัวร้อน
มีพรุ่งนี้
พอพ่อออกไปคุยกับพี่เล็กมานี่ลูก
แม่น้องแหวนอ่ะ อีกแล้ว
เดี๋ยวแม่หาให้ได้ไหม
อันนี้อยู่นู่นเป้าเลสในรูเห็นปะ
ไหน
แวบแวบ
นั่นน่ะหล่นอยู่ในนั้นมาดูดิลูก โอ้
เดี๋ยวพี่สู้กว่าเดี๋ยวพี่สู้ก็เจอ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเอาให้ลูก
พี่เต๋าดูดิผม
แม่รู้แล้วเดี๋ยวไปดูให้ใหม่
พี่เต๋าดูพี่เต๋าดู
มาหาแม่ก่อน
เดี๋ยวตีแบบบึ๊กให้ดู
คุณครูบอกว่า อารมณ์สวิง
เอาใหม่
เรียกนะ
เอาใหม่
ทำไมอ่ะลูกฮะมาเล่าสิน้องเลสเรียนวิชาอะไร น้องเลสเรียนวิชาอะไรลูก ทำไมอ่ะ
ครูบอกร้องไห้2 วันแต่เมื่อวานก็ร้อง บอกว่าจำไม่ได้
อ่ะมันมีเงิน
นั่นแหละรู้เลยอ่ะพอมองแล้วรู้เลยว่าอาการเดิมคืออาการไอ้นี่
ไม่อยากเรียน
อาการหัวโล้น
อาการหัวโล้น
จำไม่ได้เขียนจำ
มา
มะม่วงหวาน
ตัวหนังสือไม่ได้
นั่งนี่ มะม่วงมันลูกอร่อยไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
รูปข้างหลังคือใครแม่รูปหนูเองหนูคงไม่เอารูปคนอื่นมาไว้ในบ้านหนูแม่ไหนมาสิลูกหัวโล้นหรอวันเนี้ย
เขาบอกว่าอีก3 วันจะสอบแล้วยังจำไม่ได้เลย
อ๋อเขากดดันเนาะ
บอกครู
เหลือเวลาอีกตั้ง2
กดดัน
แต่เข้าใจ
วัน
เขาก็คิดว่าเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วได้เต็ม
เขาได้เต็มอาทิตย์ที่แล้วเขาได้ 14 เต็ม 14
อาทิตย์เนี้ยเขาก็เลยกดดันตัวเองอยากจะได้เต็ม
อาการหัวใจโห
แบบอยากให้พ่อกับแม่ชมใช่ไหม พออาทิตย์ที่แล้วได้เต็ม อาทิตย์นี้ก็คงอยากได้เต็ม
แม่ มาให้แม่
ก็เลยกดดันตัวเอง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงกอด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 
อืม
คืออย่างนี้คือ <laughs> เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาเต็ม14เต็ม14แม่นี่ตกใจมากแบบโอ้โห
อืม
แล้วว่าอาทิตย์นี้คำมันยากแล้วเขาคิดว่าเขาอ่ะไม่ได้14แน่ๆ
เซอร์ไพรส์
อืมก็เลยกดดัน
เขาก็เลยกดดันตัวเองแล้วก็เลยร้องไห้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เก่งที่สุดเล
แต่พรุ่งนี้ครูมาสอนนะ4 โมง
ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมา
ครูเบนใจดีที่สุดแล้วเนี่ย
โอ้ยแม่ไม่เคยเห็นใครใจดีเท่าครูเบนเลย
อืม
ครูหลวงท่านใจดีสุด
ใช่ไหมคะหนูเก่งอยู่แล้วแม่เชื่อหนู เนอะ
ไปทำสเต็กดีกว่า
แม่ไม่กดดันหรอกเนอะ ใครไม่ไป
ไปละ ฮะ
นั่งลง
เอาไปทำสเต็กอะ
ยัง โอ๋ก่อน
ลูกลูกกินนะ
รู้แล้วโอ๋ก่อน
อืม
โอ้พี่โอแล้วอุ้ยขอบคุณพี่ๆยังขอบคุณค่ะยิ้มหวานให้พี่ก่อน
ได้ไม่ต้อง กดดันเพราะอาทิตย์ที่แล้วได้ 14เต็ม14ไง
เป็นห่วงกันดิ
เอาแค่ผ่านก็พอแล้ว
แม่ก็บอกเอาแค่ผ่าน
เนี่ยเหมือนผมไง ไม่เน้นเต็มเน้นตก
ยิ้มหวานให้พี่ๆก่อน
เอา แค่สอบผ่านก็พอแล้ว
คนเก่ง
เอาเหมือนพี่อเล็กไม่เน้นเต็มเน้นตก
สอบผ่านคือกี่คะแนนรู้ป่ะ
7
7คะแนน7 คำ
แต่เลสอะเดี๋ยวนี้เลสไม่เคยทำได้7เลยเลสทำต่ำสุดคือ 10เลสเก่งใช่ไหม
เกินตลอด 10
ใช่ไหม เมื่อวานก็ร้องไห้เหรอ โอ้ วันนี้ก็ร้องไห้เหรอเดี๋ยวพี่ๆส่งดอกไม้ให้เต็มเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผม
โอ้ขอบคุณค่ะ
งบ พี่เราดูพี่เรา
พี่ๆบอกว่าเลสเก่งแล้วครับเลสเก่งที่สุดเลยเลสเก่งที่สุดเลย เลสเก่งที่สุดเลยใช่ไหมครับพี่ๆ โอ้พี่ๆส่งของขวัญให้พี่เลสเต็มเลย เต็มเลย โอ้
เปรี้ยว
เก่งที่สุดแล้วครับ
ไม่มีใครเขาดุหรอกเรื่องอย่างเงี้ย
จริงแม่
ไม่เห็นต้องกลัวเลย
ไม่เห็นต้องกลัวเลย
เออไม่มีใครดุหรอก
ตะกร้า อุ้ยหายใจไม่ออกพ่อ
เดี๋ยวล้างต้องล้างจมูก
ล้างจมูกตะกร้าหนึ่งจะ800แล้วแม่หนึ่งแถมหนึ่ง390 บาทมีอยู่จริงแม่โปรเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดลงของเมื่อวานนี้ ลงของเมื่อวานนี้
นะพี่ครับ
วันนี้เอาได้เลยแม่
จับแบบคนจีนจับยังไง
ใช่จากความ
จับจีบ
ขยุมมืองุ้มลงตรงกึ่งกลาง
ยังไงพี่เต๋า
อ่ะเช็
วางนิ้วนาง
จับยังไง
ดก่อนลูก
โอ้ย
ฮะ
ไม่หรอก
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู
อะไรหายนะ
แหวนไอเลน่ามันเล่นนะมันน่าพอช่วยน้องหาหน่อยแหวนกระเด็น
<laughs> มันทำหล่นตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
น้องเก่งอยู่แล้วแม่อุ้ยขอบคุณมาก
ใช่นะพี่
ไม่เลน่าทำหล่นตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ทำหล่นตรงนี้แหละกระเด็นอยู่แถวนี้พอดมาช่วยน้องหาสิลูก
เออกระเด็นอยู่แถวนี้
ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่
เดี๋ยวรอ
390 บาทแม่จ๋าตอนนี้นะแม่
เลสบอกช่วยหา
780 เซตจะ800แล้วแม่รีวิวตะกร้าหนึ่งหน่อยสิตะกร้าหนึ่งกินแล้วโคตรโคตรดีแม่ตัวนี้ตั้งใจทำมาก777เซต
ครับ
ถามว่าทำไมถึงมั่นใจเพราะหนูสั่งโรงงานทุกอย่างแล้วทำมากินเอง
ทำมากิน ใช่
หนูไม่ได้ตั้งใจบางคนอะทำมาคือเอาราคาถูกหรืออะไรเพื่อเอาไว้ขาย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ตัวเองอะกินยี่ห้ออื่น
ใช่
แต่ฉันคือสั่งโรงงานฉันทำกินเองตอนนี้ฮอต780แม่ครอบครัวน่ารักจังเลยจะ800แล้วแม่
เพื่อมากิน
ออนพ่อแล้วเอ้ยพ่อพี่น่ารัก
ไม่ใช่ออน ไม่ได้จะออน
รัดคอหนูได้ 300หรอ
ไม่ได้จะออน ไม่ได้จะออนแม่
โอ้ย เลสเก่งมากเลยลูกเอ็นดูจังเลยลูก
ไม่ได้จะออนแม่หวังเอาชีวิตแล้วอย่างเงี้ย
หวังเอาชีวิตเหรอโอ้ยโอ้ยหน้าแดงแล้ว
หนักแดงแล้วพอแล้ว
ไหนมาดูแม่ดูขี้มูก พ่อดูขี้มูกดิ
ไหนมีเหรอ
มีขำแล้วเนี่ยพี่ๆเขาขำหนูแล้วลูกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่จ่ายแม่แค่
390 ครับ
อุ้ยหน้าแดง
390 800
นะแดง น้องรัดคอ
ยัดจริงเหรออันนั้นอ่ะ
พี่พ่อฮอต800แล้วรัวหัวใจให้น้องหน่อยเป็นกำลังใจ ขอหัวใจ 600,000มาแม่ช่วยรัวด้วยเป็นกำลังใจให้พี่เลสพี่เลสจะสอบวันศุกร์
อีกตั้งนาน
อุ้ยมีเวลาเต็มตัวอีกตั้งนานลูก
แต่เนี่ยอีกแป๊บเดียว
ไม่ไหวแล้วเนาะ พอถามอาตองว่าพรุ่งนี้อยู่คลินิกไหมลูก
อยู่ครับ
เนี่ยพอบอกว่าป้าเคยได้ศูนย์เลยไม่เป็นไรเลยเลสข้างหลังเขารักกันอีกแล้วแม่ฉันเห็นละฉันเห็นละ
นี่ ยังผม
คือเมื่อกี้รักกับแม่ไปแล้ว
เธอเอ็นดูตะกร้าหนึ่งทานยังไงแม่ ท้องว่างหนึ่งช้อนตัวเนี้ยแม่จะได้100 กรัมแถม100 กรัมอย่าเคลียร์ลูก
เคี่ยวนมทำไม
100 กรัมแถมกากาแม่100 กรัมแถม100 กรัมจ่ายหนูแค่
โอเคไปทำสเต็กแล้ว
390 บาท
ลูกอยากกินแล้ว
ไม่ เดี๋ยวค่อยร้อยเดี๋ยวให้พี่เต๋าจัดการ
ทำอะไร
100ทำสเต็ก
ทำสเต็ก
100 กรัมแถม 100 กรัม
อะไรงั้นหนูมานั่งไลฟ์กับแม่
100 กรัมแถม100 กรัมค่ะ
ฝนตก
ใช่ฝนตกลูก
นั่งไลฟ์กับแม่เดี๋ยวพ่อจัดการ
100 กรัมแถม100 กรัมแม่ตอนนี้ฮอต 800แล้วพี่เลสฝนตก
ไปนั่งกับแม่ นั่งข้างๆแม่ ให้เล่นให้ลูกอยู่นี่
พี่เลสร้องไห้เพราะว่าพี่เลสมาอธิบายหน่อยลูกพี่ๆ
ข้าว
5 กับ7
เขา
แข็งยัง
นาทีเอง
ถามว่า
ข้าวแข็งยังอ่ะ
พี่ๆเขาถามว่า
แข็ง
เอาไปใส่หม้อ
แข็งแล้วเอาไปใส่หม้อ พี่เลสพี่ๆถามว่าน้องเลสร้องไห้ทำไม เอามานี่สิลูกเซตละ3 กล่องค่ะเซตละ 3 กล่องเดี๋ยวหาให้ไม่งั้นเดี๋ยวไปซื้อด้วยกัน
ไปหาแม่ เดี๋ยวหาให้แหวนอ่ะ
เซตละ3กล่องค่ะ เดี๋ยวหาให้ทำได้อยู่ เซตละ 3กล่องค่ะ
เต่าดู ผมได้เก่งสุดในโรงเรียนละ
กินดีใช่ไหม ใช่ไหมคะน้อง
ดูจะบอกคนจีนยังตีได้หนึ่ง
บอกตะกร้า 1 390ครับ
สอง มามิดูมามิ มามิมามิ
ตะกร้า1เท่าไหร่นะลูก
พี่ดาวดู
390แล้วครูไม่ถามเหรอแทททูเมื่อไหร่จะหายเนี่ย ไม่หายสักที พี่เล็ดยิ้มหน่อย
อุ้ย มามิอันนี้ของใครอ่ะ
โอ้เดี๋ยวไปไว้บ้านนู้น
พี่เต๋าดูพี่เต๋าพี่เต๋า
ไหนยิ้มให้พี่ๆก่อน
จะแบบคนปกติ
โอป้าของแม่ ตะกร้า1 390ค่ะ ตะกร้า1 390ได้2กระปุกครับ ได้ไหม2กระปุก300หาอะไรอ่ะ หาแหวนเหรอ ไอเลน่า
พี่เต๋าหยิบมาให้หน่อย
เลน่านะเลน่าตะกร้า2ดำกรรมพันธุ์แม่กินแล้วจะขาวไหมขาวแม่แม่กินตะกร้า2หน่อยน้องท้อแม่น้องเรียนหนักน้องเขากดดันเพราะเดี๋ยววันศุกร์น้องจะสอบแล้วน้องกลัวว่าน้องอ่ะจะได้คะแนนน้อยเพราะว่า ปิดประตูให้แม่หน่อย
เคยทำแม็กแล้ว
เคยทำแม็กซ์ไว้แล้วคือ14เต็ม14เลยกดดันตัวเองพี่ซ้อยสวัสดีน้องเลสผมทรงนี้หล่อจังเลยเขาชอบมากตั้งแต่ทำทรงเนี้ยส่องกระจกทั้งวันเลยแม่ส่องกระจกพ่อพีไปทำสเต็กให้ลูก ลูกบอกหิวแล้วนางลุกเลยพอลูกบอกหิวนางลุกเลยตะกร้าหนึ่งชงในน้ำปกติแม่
เล่นดู เล่นบอกให้เล่น